พี่น้องคงได้เห็นข่าวที่รัฐบาลจะทำประชามติในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ และมีการจัดตั้งสสร ซึ่งการทำประชามติเนี่ยเขาจะทำ3ครั้ง ซึ่งน่าจะใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนร่วมๆ 10,000 ล้านบาทครั้งหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าล้าน คำถามถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันสร้างปัญหาอะไรให้กับพวกท่านเลยฮะ ท่านลองแจ้งให้ประชาชนฟังซิว่า ประเด็นตรงไหนมาตราไหน ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่นำไปสู่พวกท่านทำงานไม่ได้ ท่านแจ้งให้ประชาชนฟังสักหน่อยสิ เพราะเกิดถ้าท่านไม่แจ้งอะไรเลยเนี่ยอยู่ๆยกร่างขึ้นมามันเหมือนการเป็นการตีเช็คเปล่า เพราะคนที่เป็นสสรก็คือคนของนักการเมือง ขนาดนโยบายที่หาเสียง ท่านบอกว่าท่านจะไม่กู้ท่านยังกู้เลยอ่ะหลายสิ่งหลายอย่างเป็นนโยบายที่บอกว่าจะทำอ่ะยังทำไม่ได้เลยนับภาษาอะไรให้ตีเช็คเปล่าในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ สุดท้ายท่านก็อ้างประชาชนแต่เขาทำเพื่อประโยชน์ของนักการเมือง จุดนี้ผมจะบอกว่าอันตราย ดังนั้น ท่านแน่จริงจริงใจเป็นนักประชาธิปไตยแจ้งปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซิว่า อะไรเป็นอุปสรรคที่ทำให้ท่านทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้ แต่ที่ผมรู้แน่ๆคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นฉบับปราบโกง มันจึงทำให้พวกท่านหาผลประโยชน์ได้ยาก ไอ้นักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์ก็ต้องการจะกลับเข้ามาเร็วๆจึงถือโอกาสจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และจุดที่เลวร้าย นี่เป็นความชั่วร้ายของพวกที่อ้างประชาธิปไตย การทำประชามติด้วยหลักการมันจะมีองค์ประกอบว่าประชาชนต้องออกมาที่สามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งต้องออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า 50% และใน 50% นี้ฝ่ายไหนชนะ ฝ่ายเห็นชอบหรือฝ่ายไม่เห็นชอบชนะก็ว่ากันไป แต่ถ้าจะตัดเรื่อง 50% จะออกมา 10% ก็ได้และเอาฝ่ายเห็นชอบหรือฝ่ายไม่เห็นชอบชนะอย่างนี้ท่านไม่แฟร์ ท่านเอาเปรียบประชาชนประชาชนไม่รู้เรื่องนี่เหรือประชาธิปไตยอ่ะนี่หรือคำว่าประชามติคำว่าประชามติมันเป็นมติของประชาชนคนที่ออกมามันต้องเกิน 50% ไม่ใช่ท่านมาตัดข้อนี้มาแก้พรบประชามติแล้วตัดประเด็นนี้ออกไปอย่างเงี้ยท่านกำลังทำลายระบอบประชาธิปไตยของประเทศ ดังนั้นบทสรุป ผมยังมองไม่เห็นประโยชน์ใดๆที่จะใช้เงินภาษีประชาชนประมาณ10,000 ล้านบาทในการยกร่างรัฐธรรมนูญ และมองเห็นความเลวร้ายที่จะแก้กฎหมายประชามติที่ไม่จำเป็นต้องมาถึง 50% ในการใช้สิทธิ์ ลงประชามติมากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้และเอาแค่ฝ่ายไหนมากตัดสินโดยฝ่ายนั้นอย่างเงี้ย ไม่แฟร์ฮะท่านทำลายประชาธิปไตยครับ ผมเข้าใจว่าพี่น้องคงได้เห็นข่าวดราม่าเล็กๆน้อยๆของวงการศึกษา นั่นคือให้นักเรียนกับครูใช้ห้องน้ำเดียวกัน ผมถามกระทรวงศึกษาว่าคุณคิดได้แค่นี้เหรอฮะ จริงอยู่ไอ้เรื่องการใช้ห้องน้ำผมโอเคด้วยหลักการเนี่ยคุณอยากจะใช้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่สาระหลัก การทำห้องน้ำให้สะอาดเนี่ยถือว่าโอเค เรื่องเครื่องแบบเรื่องทรงผมผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบเสริมของระบบการศึกษา สิ่งที่ผู้บริหารกระทรวงศึกษาต้องคิด ท่านต้องคิดที่หัวใจหลักในการสร้างคนขึ้นมาสร้างคนให้กับประเทศนี้ ท่านต้องสร้างคนเก่ง ท่านต้องสร้างคนดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมสร้างคนที่รู้จักระเบียบวินัยที่สำคัญที่สุดคือต้องสร้างให้คนคิดวิเคราะห์เป็นอะไรถูกอะไรผิด สามารถพูดได้สองภาษาเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีของการเปลี่ยนแปลงยุคดิจิทัลและที่สำคัญที่สุดคือเรียนรู้รากเหง้าของประวัติศาสตร์ชาติไทย นี่คือหัวใจของกระทรวงศึกษาในการสร้างคนยุคใหม่เข้าสู่สังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ใช่มาสนใจแต่เรื่ององค์ประกอบเล็กๆเรื่องเหล่านี้เนี่ยท่านทำไปเลยไม่ต้องมาเป็นข่าวยังได้เลยแต่เรื่องใหญ่กลับไม่ทำอย่างนี้น่าเป็นห่วงกระทรวงศึกษาครับ